หลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุด 5 อันดับแรกได้แก่ K-Bank หรือธนาคารกสิกรไทย มูลค่าการซื้อขาย 3,096.53 ล้านบาท ปิดที่ 141 บาท 50 สตางค์ ลดลง 1 บาท ธนาคารกรุงเทพหรือ BBL มูลค่าการซื้อขาย 2,050.67 ล้านบาท ปิดที่ 122 บาท เพิ่มขึ้น 1 บาท 50 สตางค์ ปตท.หรือ PTT มูลค่าการซื้อขาย 1,798.32 ล้านบาท ปิดที่ 40 บาท เพิ่มขึ้น 50 สตางค์ บ้านปู มูลค่าการซื้อขาย 1,643.95 ล้านบาท ปิดที่ 12 บาท 50 สตางค์ เพิ่มขึ้น 20 สตางค์ และศุภาลัย มูลค่าการซื้อขาย 1,546.85 ล้านบาท ปิดที่ 21 บาท 60 สตางค์ เพิ่มขึ้น 1 บาท 20 สตางค์